นี่สบายดี <laughs> สบายดี มื้อนี้พามา เอ้ย นี่มื้อนี้สิพามาเล่นกับน้องไอรินนี่มีพี่น้อง เอฟ ซี น้องไอรินบอกว่าคิดฮอดน้องไอรินเนาะก็เลยสิพามาเล่นกับน้องไอรินเด้อมื้อนี้ ไอรินสบายดียังลูกสบายดี <laughs> ไปสบายดีไปไอรินพาย่างเล่นไปย่างเล่นใส่ลูกโอ้มันไก่โพดมองนี่นี่ไปทางนู้นไปทางนู้นไปไอรินเล่นขี้ดินแล้วว้ายแอะแอะเลยหันอือหือ <laughs> ใช้ใช้ยางไปพื้นให้ป้าป้าลุงลุงเบิ่งแล้วไปแล้วปูนอุ้ยนกมานกมาพูนพูนยางไปพูนไปแล้วฮะโอ้ป้าเหรอป้าไปเร็วเอาไอรินยางเก่งแล้วว่าไอรินไปเล่นน้ำอีกแล้วไอรินสิเล่นน้ำอีกแล้วตีนี่หืมสิเล่นน้ำวะฮะว้าย <laughs> ว้ายสิมักลักเล่นน้ำอีกแล้วน้องไอรินย่างเล่นอยู่หน้าห้องเป็นเหรอไปใส่ไปใส่ลูกมานี่มานี่อ่าว้ายเล่นอะไรคะไอรินเล่นอย่างนี่นี่แหละเล่นไปแถวนี้แล้วเนาะพี่น้องไอรินก็ได้บ่มีบอลเล่นเล่นอยู่แถวหน้าห้องนี่แหละ อะไรลูก ไอริน ไอรินพาลิ้นหยัง อุ้ยจุ๊บจุ๊บ ไอรินขี้ดื้อบอ ไอรินขี้ดื้อบอ ไอรินพาลิ้นหยัง ลิ้นใบไม้นี่ โอ้ ลิ้นลิ้นใบไม้ติ มันบาดมือได้ลูก อะไรลูก อีหยังลูก มันบาดมือเด้อ สิไปเล่นน้ำอีกแล้ว บ่เล่นเด้อลูก บ่เล่น บ่เล่น โอ้ไอรินยังมาเล่นน้ำ บ่เล่นน้ำเด้อลูก นี่ ไอริน รักมาเล่นน้ำมองนี่นะ เฮ้ยบ่เล่นเด้อลูก เฮ็ดหยังค่ะ <laughs> อีล่าเฮ็ดหยังลูก เล่นหยัง โอ้ เล่นหยังโอ้เล่นใบไม้ <laughs> ไอรินย่างได้แล้วเนาะไอรินเนาะ ไอรินย่างเก่งแน่แล้วจะปีนขึ้นได้ลูกตกเด้อ ตกเจ็บเด้อ เอา ว้าย นกนกนก ไปไหนลูกมาทางนี้มาทางนี้ เล่นอะไรเราอะ ไอรินเก็บใบกะเพราเหรอลูก ว้ายไม่เล่นไม่เล่น ไม่เอาลูกอันนี้ นี่นี่เอาข้างบนนี่ข้างบนนี่ เออนี่ผักข้างบนนี่เออ เอ้า อย่าไปใกล้มันเด้อ ดูแมว แมวแมวแมว อย่าอย่าไปใกล้มันเด้อลูก ดูไกลๆเอาเด้อ วาย <laughs> แมว แมวมันกินหญ้า ใช่ไหมไอริน ใช่เนาะแมวมันกินหญ้า ระวังล้มนะลูก ทำอะไร เอาเอา ทำอะไร ทำอะไร เล่นกับแมว อย่าไปใกล้มัน อยู่ไกลๆ อ่าไอรินก็อยากเหยียบหญ้า ไอริน ไอรินกอดหมี ของโปรดไอริน ตุ๊กตาหมี เอาไอรินที่นั่งทับหมี โอ้ นั่งทับหมี อ่ะก็ไปดิ นี่ ไอริน ตุ้งแสง มดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะตามเสื้อผ้า ตุ้งแสงตุ้งแสง ไอรินเห็นอย่างเบิ่งแมว ในแมวนั่นไงแมว ไอรินมักเบิ่งแมว นี่ไงมดแดง มดแดงเต็มต้นเลย อะไรจ๊ะ จึงจึงจึงอ่ะเต้นสิเต้นสิ อ่ะเต้นมึงเนาะโยกโยก อ่ะโยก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 เอ้ยเขิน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  เขินเขินเขิน อุ้ย ไม่เอาแล้วเอาไหมหมักกระถินเอาไหม เอาหมักกระถินไหม เอาเหรอ ที่ไหนก็ไม่มีเอาไม่ได้อยู่สูง หมักกระถินอยู่สูง เอาไปได้ นั่นไงแมวแมวแมวมาแล้วนะลูก แมว นี่แหละเนาะพี่น้องน้องไอรินก็ได้ลิ้นไปแบบนี้แหละเนาะแต่ละมือก็ได้จักสิพาไปเล่นไสเนาะ ไปกับบ่ฮู้จักบ่อนใดเนาะมาเล่นอยู่แถวห้องเลยเนาะแถวที่พักนี่แหละเนาะพี่น้อง ว้า เอ๊ แมวอะแมวเรียกแมวแล้ว แมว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  เอาบาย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 อันพี่ๆแล้วลูกบายบายนี่บายบายมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย พามาเล่นกับน้องไอรินเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตาม นี่นี่นี่ถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตาม ให้น้องไอรินด้วยเด้อ อุ้ยนี่ไงแมวมันมาหาแล้วนี่ แมวเห็นไหม แมวมันมาเล่นนำไอรินนี่เห็นไหมอืมแมวนี่บายบาย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสบายดี <laughs> สบายดี แมว นี่น้องไอรินมาเล่นกับแมว แมวข้างบ้าน แมว <laughs>